ไปทะเลเหลอเรือชองกุงสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเ้ยค่ะมื่อนี้เซานี้มาพอกับเ้ามินตารักต่างวัยเส้นเก่าเส้นเคยเหมือนเดิมกันใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนาะอยู่ทั้งหลังบ้านเสียงมันจะแหบๆแน่เนาะ <c oughs> เสียงแหบๆมื่อนี้ทองฝ้าครึม้มฝ้าบดเนาะฝ้าบด มื่อวานนี้ก็ฝนตกเนาะอยู่ทางหลังเบิง่งอันนั้นเพิ่นมาเกี่ยวหญ้าแล้วเพิ่นน่าจ,จะมาเกี่ยวเมื่อวานนี่เนาะนีน่เนาะมันก็บเรือมองนี่แขมแขมหัวของเฮานี่นี่งา,ง,งานงับงานมองนี่เดี๋ยวอีกจักมือใดมือนึงเพิ่นก็นสิมาเกี่ยวอีกแล้วเนาะหลังบ้านคือเกา่า <c> โ <oughs> <c oughs> อ้อยเป็นวันอะไรมาเนี่ เบึงต้นกล้วยต้นนี้ต้นกล้วยไก่ไก่จะได้กินเนาะมันเริ่มจะแก่แล้วนะนี่มันเริ่มจะแก่แล้วมีหกวีเนาะเครือหนึ่งมีหกวีต้นบังหง่งต้นนี้ก็ตายละที่เก็บไปให้หอยกินละมันคิดว่ามันสิได้กินได้กินใจ ตายซำนั่งกันเรืออีกต้นหนึ่งพูดอยู่ไกลๆเนาะนีะม่มังอึบไม่ได้เขามาเบิ่งโดนละต้นมังอึกแต่งามอยู่เนี่ต้นนี้ป้าทอแมงแมงมากินเนี่ยแมงอย่างน้องเป็นตัวสีเหลืองๆมากินใบมองทอนันกับมากินโอ้มีศัตรู ที่ได้เอาอยาคามาเล่งเมื่อชีแล้วนี่เมื่อได้แล้วนี่แมองอีย่างทุกคนหู้บอกคอมเมนต์มาบอกในแมองอีย่างแมงตัวสีเหลืองๆมาจับนะต้นบังคงมันเหลืออีกต้นหนึ่งเอยมันเหลือแมงมันเหลือต้นหนึ่งมันยังบ่ท่านตายเถอมบ่ต้องตายเด้อเฮนให้กินเด้อ มะนาวเป็นมากดีดีมะนาวก็ได้นี่มะนาวเหลืองหมดเลยมะนาวกินบูทันมึงเนี่ยเอ้าหน่วยนี้เน่าแล้วไปดีเน่าแล้วหนี่ยถิ่มจ้เหลืองหมดเลยกินบูทันมะนาวมันี่สีหานี่มาต่ำบ่อมันี่ตํำตินไก่บ่อมันี่เหลืองหมดแล้วมะนาวเป็นหมากน้ำบักหลได้นี่ มันแก่ไปแล้วนี่นี่แก่เบิดกินบ่ทันนี่สิได้เก็บหน่อยนึงไปไว้ตัวเย็นก่อนแก่เดี๋ยวมันก็สิลนเบิ่งต้นบักพริกอันนี้ล,ล่มละมันเบิ่งบักหอยบักหอยกับไข่ไข่ขึ้นมาเรื่อยๆมันไข่ไข่แล้วบ้านนั้นมันก็มันก็เพาะ พันกับลลงมาอยู่ในทอนี่ส่วนที่อันน้อยๆนี่นะมันจะไข่แบบนี้แหละไข่แบบนี้มันกับเพาะมากแล้วมันกับลงมาในทอมันกับเลี้ยงไปเลี้ยงมากมันกับใหญ่เนาะเอาสีกับมาซักผ้าก็เก่าจะได้อ่ามาซักมือแบบนี้ประจำเลยนะนีจ้ะ อันนี้เส็นผมบ่รู้ว่าเซ็นผมมันจะถึงไหมบ้าะเวลาเฮ้าเวลาเข้าซักมืเนะ่ะเวลาเข้าซักทั้งนอกแล้วก็เข้าก็มาปีนซักทังในอีก ว่างนี่ก็บนต,ตกเนาะ,ะโทรเห็นอันขาเจ้าไทายคลิปฮะนะอยู่อันท่างทาง่ทางลงไปงรวมบางเนาะขาเจ้าสมทางฮะนะสมทางมาสมทางสมย่ำฝนหลานจรจญไปมากกันยากเลย ฝนตกลายทางเปืือนมีลุมแน่นะคิดงออยู่เวลาทาวาซิมเมื่อบ้านนะนา่นี้ฝนตกแต่ว่าฝนตกมันก็ตกบัวทวดเดีบางบอนก็ตกบางบอนก,กนะ็บบัวตะอยู่อยู่น้ำอยู่เสียเงากับตกเมื่อวานเนี่ยลานมาตกุก แต่ว่าย,ยูน้ำปุ๋ยน้ำปุ๋ยกหประตกพังทีเพทีพังทีสุดเนาะถ้าผู้ใดไ,ได้ติดตามเบิ้งช่องมินตาเนาะมินตาก็ได้ถายอยู่ตอนนั้นเนาะบม่รู้ว่าสองปีหรือว่าสามน่าจะประมาณสองปีหรือว่าปีกว่าน,นี่เลยเนาะทายที่มิตาจับขับรถคันหนึ่ง,งจับมือ มือจับกล่องขังหนึ่งขนาดทายนะ่ะตรงนั้นแหละท้างทีนี้มันหลุมร้ายบ้านเมืองเพียงะเป็นบ้านเมืองเพียงว่าคนสม่นกะเอาทีนี้ม่น้ทมมันกะฝนตกมากมันกะทัางเทพพี่เอาเนาะเพราะว่ารถรถมันกะมีรถรถจีน รถจินกระลายรถบ้ายังไงขั้นใดกระได้คือต้องพุดนะพระเจ้าบด้สรัมยเป็นน้ำหนักเลยประมาณมาให้บรรทุกเท่าน,นั้นเท่าน,นี้นะรถนี้สำหรังเขากะคนกะเอาให้มันเต็มมันรถ คันว่าคืออยู่เมืองไทยเนี่ยพระเจ้าจะคำนวณว่าเออให้อ่ามันทุกทอนี่เดอ้อมันกะทางมันกะบ,บ่บ่เพี้ยบ่พังเนาะอันนี้อู้คั่นใดรถบักยาวยาวแก่ของนักนักวันนี้ถ้าย่ามนี่ฝนตกหลาย แกลายมันกัทั้งมืนมาหนเนาะทั้งมืนเนี่ยกะะเห็ดให้ทั้งแห้งพังกว่าเขาซักทั้งในเลยกัมาปีนทั้งนอกซักตรงที่มันเปื้อนที่สุดก็ยู่ตรงที่เสือ้อคอเนี่ยแหละ,ะแล้วเทาแปง้งทาอยญ่เน,นีมันปิดอยู่ จากเรืวก็มาปิ้นกับคึน้นส่ทะเลาะและ้วเลือชองตู ลอยวันนี้มาล่างนะโอ,อ้ซีมืนะ่นซัมนี่นะกลายอยู่ด้วย างว่าล่างเซนํายาประพานุ่มเนาะ <g ül üyor> ว่าส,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 ส่วนที่บริสเเรลส่วนที่บริสเเรลคือว่าเป็นคอเป็นเสือเนาะ si

ดืใจเล่นมั้ยตื่ใจเลย